เราจะมาคำนวณค่าใช้จ่ายของเจ้า nexbar ห้าพัน พับว่าเดือนหนึ่งเนี่ยกูเสียเท่าไหร่ แล้วพอตกเป็นวันละเนี่ยจะเสียวันละเท่าไหร่ ตัวนี้เนี่ยเห็นในท้องตลาดมีทั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า จนถึง สองร้อยเจ็ดสิบ แต่ละร้านขายไม่เท่ากัน เดี๋ยวขอคิดตรงกลางๆเลยคือ สองร้อยห้าสิบ บาท ส่วนตัวเนี่ยตัวนี้เนี่ยใช้ใน หนึ่ง เดือนเนี่ยนะประมาณ สี่ ตัว คือตัวหนึ่งอ่ะจะตกที่ประมาณสัปดาห์กว่า สัปดาห์แบบเกือบเกือบสองสัปดาห์ แต่โอเค ตีไปเลยเลขทุ่นๆเลยว่าสัปดาห์ละ หนึ่ง ตัวจะเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบ เนาะ สองร้อยห้าสิบ คูณ สี่ ก็เรียบร้อยเนี่ย หนึ่งพัน บาทต่อเดือน หนึ่งพัน บาทต่อเดือน แล้วต่อวันละเท่าไหร่ ลองหาร สามสิบ วันสิ ตกวันละ สามสิบสาม บาทนะสำหรับเจ้าตัว nexbar ตัวนี้ ถ้าใครใช้จำนวนวันมากหรือน้อยกว่านี้ก็ลองไปคำนวณดูกันนะ เออ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่าต้องเก็บออมนิดนึงนะ เงินสำคัญ โอเค